สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแก้ปัญหาเชื้อราที่ต้นเหตุกันค่ะ ปัญหาเชื้อราที่ต้นเหตุ เกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง ไปดูกันเลยจ้า ฝากกดไลค์ให้มาลีด้วยนะคะ จากก้อนเห็ดที่เห็นอยู่ อันนี้เป็นก้อนที่คัดออกมาแล้วมาลีโยนหรือฝากดินเข้าไว้ ส่วนที่มาลีหยิบขึ้นมาไว้ด้านบนที่เห็นนี้ก็คือจะเอากลับเข้าโรงเลี้ยง อันนี้จะมีราส้ม เกิดแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นก้อนที่ว่ามีน้ำมันเครื่องที่ติดมากับขี้เลื่อยเนาะ พอขี้เลื่อยมาถึงปั๊บเนี่ยมาลีทำเห็ดเลย ไม่ได้ทิ้งไว้สัก7 วันเนี่ยจะไม่ค่อยมีแต่อันนี้ คือพอลงขี้เลื่อยปั๊บมาลีทำก้อนเลยก็จะเจอ น้ำมันเนาะน้ำมันเครื่องที่เขาเกิดจากเครื่องเลื่อย ก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังคางคกนะ ที่เห็นก็จะเป็นส่วนใหญ่ส่วนอาการเสียของราดำราเขียวก็มีเล็กน้อย อันนี้เอากลับมาโยนที่ดินนะมันจะกลับคืนเชื้อก็จะเดินเดินไปแต่ อย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นราดำแบบนี้ก็จะไม่เอาเข้านะอย่างที่จับตะกี้ แต่อันที่เป็นหนังคางคกเนี่ยใช้ได้นะ จะเป็นราส้ม ราส้มเนี่ยเดี๋ยวเชื้อเห็ดเรากินได้หมดกินราส้มหมดก็เป็นก้อนดีเหมือนเดิม แต่ถ้าเราไว้ตรงที่ร้อนๆน่ะเจ้าราส้มนี่จะเจริญได้ดี ดังนั้นเราโยนออกมาไว้ข้างนอกเนี่ย เชื้อเห็ดเราจะเดินได้ดีกว่าเชื้อราส้มนะ เป็น ชุดแรกที่มาลีทำมาเสีย 2% ถือว่าอยู่นะอยู่ใน control ซึ่ง ไม่มีปัญหากับ การทำก้อนนะ แต่ถ้ามากกว่านี้ 2% ก็จะอยู่ที่100 ก้อน 20 ก้อนประมาณนี้นะ1,000 ก้อน 20 ก้อน แต่ถ้าเสียถึง 1,000 ก้อนเสีย 50-60 ก้อนเนี่ยถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับเห็ดนางฟ้าภูฏานนะปัญหาที่ทำให้ก้อนเห็ดนางฟ้าเป็นเชื้อรา สำหรับคนทำก้อนเห็ดนะ คิดไว้3สาเหตุ สาเหตุแรกซึ่งเป็นปลายเหตุนะ ก็คือจากสถานที่บ่มแออัดร้อน ทำให้เชื้อ ที่ถูกใจเข้าก้อนเห็ดง่าย ส่วนข้อ2คือ เขี่ยเชื้อ มาลีเคยแต่ก่อน ไปเห็นมาที่หนึ่งว่าเอ้ย เขาเปิดฝาหมดเลยแล้วก็เอาเชื้อหยอดหยอดหยอด ทีละ20เอ้ยมันไวดีอ่ะ เอามั่ง ใส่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 แล้วก็ปิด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 ทีหลัง ไว <laughs> ไว แต่บอกเลยว่า เชื้อที่มันอยู่ตามบรรยากาศ มันสามารถลงไปใน ส่วนใดส่วนหนึ่งทำให้ก้อนเห็ดเราเสียเพิ่ม เชื้อราภายในอากาศนะ ก็จะมีเพิ่มจากการเขี่ยเชื้อนี่แหละ ส่วนข้อนี้สำคัญที่มาลี ใช้เวลาแก้ปัญหาเป็นปีคือ ถังนึ่ง ถังต้มอ่ะต้มน้ำที่จะส่งไอ้น้ำเข้าไปอ่ะมีปัญหา มาเรียวช่างทั่วไปมาซ่อม มันก็ยังคงเป็นอยู่ไง ถึงมันเกิดไอ้น้ำขึ้นเราก็คิดว่าโอเคมันได้นึ่ง8 ชั่วโมงโอเคได้แต่ออกมา เกิดเชื้อราเขียวและดำซึ่งสังเกตดูแล้วมันเกิดจากการนึ่งไม่สุก สุดท้ายเลยเปลี่ยนเป็นถังสติน นึ่ง ถังหนาๆอย่างที่เห็นที่มารีทำ อันนั้นก็คือ จบปัญหาเชื้อราได้เลยสำหรับ การนึ่งเห็ดเนาะ เพราะนั้นเราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะ ว่ายังไง สมัยก่อนการแก้ไขเชื้อราใน3 ปีแรกเนี่ยในการบ่มก้อนเนี่ย ก็เจอมาเยอะซึ่ง มารีเชื่อว่าหลายคนที่ทำเห็ดมาจะผ่านประสบการณ์เชื้อรากันทุกคน <laughs> อย่างของมารีแก้ไขชนิดที่ว่า อันนี้เล่าประสบการณ์นะ เล่าประสบการณ์เนาะ ใช้ ด่างทับทิมอ่ะ คือเราเห็นแล้วในโรงมันนอกเจอทั้งเตานึ่งนั่นแหละ จริงๆเราไม่รู้ว่าไปแก้ไหนเราเอาไปเห็ดไว้ก่อน เพราะว่าอันนั้นน่ะมันเสียตังค์เยอะ <laughs> ก็ยังไม่แก้ไงไปแก้ไปเหตุไว้ก่อน ก็แต่มันก็แก้ได้บ้างนะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรได้นะถ้าในบริเวณนั้นมันไม่มีเชื้อราเลยนะ ก้อนเห็ดที่นึ่งไม่สุกอ่ะมันก็เบาลงไปได้นะ เบาได้เกือบ 50% เลยเอา คือลดไปได้เลยแหละ ถึงเห็ดนึ่งไม่สุกอ่ะ แต่ในบริเวณนั้นไม่มีเชื้อราน่ะ มารีทำยังไงรู้ไหม มารีเอาด่างทับทิม กับ ฟอร์มาลีน แล้วเอาผ้ายางนะโรงบ่มก้อนนะ เอาผ้ายางอะ คุมทั้งโรงบ่มเลย คือก้อนไม่มีแล้วนะตอนนั้นอะก้อนไม่มีแล้ว โละก้อนเคลียร์ไปหมดละ เอาผ้ายางคุมทั้งโรงเห็ดเลย แล้วก็เอาฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมเนี่ยเอาไปใส่ไว้เป็นจุดๆเสร็จแล้วเราก็ช่วยกันนะสองคนนะช่วยกัน เทปุ๊บแล้วก็วิ่งออกจากโรงเห็ดเลย เพราะอะไรฟอร์มาลีนกับด่างทับทิมเมื่อเทผสมกันมันจะเกิด ไอฟุ้งกระจายออกมา อันนี้ห้องผ่าตัดเขาใช้ <laughs> ห้องผ่าตัดเขาใช้อย่างนี้ ก็เราก็วิ่งออกมา ระยะห่าง5 เมตรยังแสบตานะ คืออันนั้นน่ะฆ่าเชื้อราได้ อย่างเกลี้ยง พอเราบ่มก้อนรุ่นต่อมานะ เห็ดไม่เป็นราเขียวราดำ เป็นน้อยมาก เพราะว่าฆ่าได้เกลี้ยงจริงๆแต่ รุ่นหลังมามารีกะจะใช้อีกรอบหนึ่งนะตอนหลังอากะอยากใช้อีกรอบหนึ่งนะไปซื้อมาเตรียมไว้ ถ้าลงเห็ดเป็นเชื้อราเยอะ แต่มาเห็นจิ้งจกตุ๊กแก <laughs> ตุ๊กแกไม่มีจิ้งจก <laughs> ก็สงสารมันจนเดี๋ยวนี้ยังตั้งคาอยู่ยังไม่ได้ใช้เลย คือตั้งเป้าไว้ ไม่ให้เกิน 2% จากก้อนที่เสีย เพราะว่าถ้า 1,000เสีย100โอ้โหเครียดเลยนะ มารีเชื่อว่าหลายๆคนต้องเครียดแน่นอนถ้า1,000ก้อนเสีย100ก้อนเนี่ย ก็ จนผ่านจากจุดเชื้อรามาได้ มารีเชื่อว่าใครที่ทำเห็ดต้องเจอประสบการณ์นี้ แล้วก็ผ่านแบบทุลักทุเลเหมือนกัน <laughs> ก็จะรู้จักมันนะ เชื้อราที่มารีบอกว่าเอาไปวางไว้กับดินแล้วมันแก้ได้ ราเขียว คือหยุดรดน้ำก็แก้ได้ ราเขียวแต่ราดำ ต้องใช้ น้ำมันขี้โล้ลูบไม่ให้มันฟุ้งไปทั่วโรงเห็ด แต่ถ้ามันเยอะเราก็ต้องรีบหยิบออกมาไว้นอกโรงเหมือนกัน เพื่อไม่ให้มันฟุ้งไปเจอก้อนอื่น ไม่ให้มันเดินเชื้อเดินไปเจอก้อนอื่น อันเนี้ย เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุแต่ก็ช่วยได้นะ <laughs> น่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆกลุ่มเห็ดเนาะใครที่มี หนทางแก้ปัญหา ที่ดีกว่ามาลีแนะนำกันได้นะเพราะประสบการณ์มาลีก็ไม่ได้เยอะแต่เพียงแต่ว่าเป็นคน ช่างเก็บรายละเอียด ว่าเอ้ยแก้ยังไงหายแต่พวกเราเวลาเราเจอมันเนี่ย บางครั้ง อย่าไปซีเรียสกับมันเยอะ เราเลี้ยงเชื้อราเป็นเชื้อราชั้นสูงเพราะฉะนั้นการเกิดเชื้อรามันก็คือปกติของมันแต่เพียงแต่เราควบคุมปริมาณให้มันอยู่ในขนาดที่ว่า เราสร้างกำไรได้ อันนี้คือให้ข้อคิดนะเพราะบางครั้ง ถ้าเราเจอก้อนสองก้อนอย่างเงี้ยแล้วเราโอ้โห เครียดเครียดเครียดเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาลีถึงเน้นว่าการเลี้ยงเห็ดเนี่ยขอให้เรา เดินทางสายกลาง เดินทางสายกลาง ยังไง เดินทางสายกลางก็คือว่า ปล่อยวางบ้างแต่ไม่ใช่ ปล่อยให้มันกินเห็ดมาหมดนะ คือให้มันอยู่ในความพอดี เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าที่เราเลี้ยงมันคือเชื้อรา เพราะนั้นการเกิดเชื้อรา มันเป็นเรื่องปกติของเห็ด นะ การเกิดเชื้อราเพราะว่าถ้าเห็ดไม่มีการเกิดเชื้อราเลย เห็ดนั้นก็ไม่เกิดเหมือนกัน อันนี้ ทำให้10 ปีที่ผ่านมา เราอยู่กับมันมีความสุข ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอฝากท่านที่ทำเห็ดและท่านที่คิดจะทำเห็ดเนาะ เรื่องการอยู่กับเชื้อราด้วย ว่าอยู่ยังไงให้มีความสุข ก็สำหรับคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้มาลีด้วยเนาะวันหน้าเราก็มานั่งคุยกันแบบนี้อีก เพื่อ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่จะทำเห็ด ต่อไป